ข้อที่ 54 นะครับ x y z เป็นจำนวนจริงใดๆ โดยที่ x y ส่วน x บวก y เท่ากับ1ส่วน4ปึ๊บปึ๊บ x z x y z x z นะฮะ เขาโจทย์อยากรู้ค่าของ f 34 x y z ส่วน x y บวก y z บวก zx นะฮะ เรามาดูรูปนี้ก่อน เรา นะฮะเรารู้ว่า a 1ส่วน a บวกกับ1ส่วน b ก็จะได้เป็น a บวกกับ b ส่วนด้วย a คูณ b เนาะ ซึ่งมันก็เหมือนคล้ายๆกันเนาะ แค่มันกลับเศษกับส่วนเอง หรือก็คือดังนั้นถ้าเรากลับเศษกับส่วนของทั้ง 3 ข้อนี้ เราก็จะได้เป็น x บวกกับ y ส่วนด้วย xy เท่ากับ 4 นั่นเอง หรือก็คือเท่ากับ 1 ส่วน x บวกกับ 1 ส่วน y แล้วก็ เศษส่วนตรงนี้กับตรงนี้ก็ทำคล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็จะเป็น 5 กับ 8 เนาะ จะได้เป็น y บวก z ส่วนด้วย x ส่วนด้วย y z เท่ากับ 3 หรือก็คือเท่ากับ 1 ส่วน y บวกกับ 1 ส่วน z ตรงนี้เป็น 1 ส่วน x บวกกับ 1 ส่วน z มีค่าเท่ากับ x บวกกับ z ส่วนด้วย xz นะฮะ เท่ากับ 8 นั่นเอง เขียนส่วน มี 5 แล้วก็มี 8 ทีนี้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะฮะกับเศษส่วน 2 ตัว แค่อันนี้เปลี่ยนเป็นเศษส่วน 3 ตัวนั่นเองนะฮะ ก็คือ 1 ส่วน x บวกกับ 1 ส่วน y บวกกับ 1 ส่วน z เราทำส่วนที่มันเท่ากันก่อนก็จะเป็น x y z นะฮะ x คูณอะไรถึงจะได้ x y z ก็ต้องคูณกับ y กับ z ทั้งเศษทั้งส่วนเลยได้เป็นอย่างนี้นะฮะ y y ก็คือคูณกับ x คูณกับ z เนาะ ก็คูณกับ x คูณกับ z ทั้งเศษทั้งส่วน 1 ส่วน z ก็คูณกับ x กับ y ทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ ซึ่ง ถ้าเราเอาทั้ง3สมการนี้มาบวกด้วยกัน ก็จะกลายเป็น2ของ 1 ส่วน x บวกกับ 1 ส่วน y บวกกับ 1 ส่วน z มีค่าเท่ากับ 2 ของ Xy บวกกับ yz บวกกับ xz ส่วน x y z เท่ากับ8บวก5บวก4เนาะก็จะมีค่าเป็น 17 นั่นเอง เราก็จัดรูปกับเศษกับส่วนนิดหน่อย ก็จะเป็น2ส่วน17 เท่ากับ x y z ส่วนด้วย x y บวกกับ yz แล้วก็บวกกับ xz นะฮะ ก็ใกล้ได้โจทย์แล้วเนาะ โจทย์แค่คูณ 34 เข้าไป แล้วก็คูณ 34 เข้าไป คูณฝั่งขวาก็ต้องคูณฝั่งซ้ายเข้าไปด้วยนะฮะ ทีนี้ก็จะตัดกับ 17 ได้นะฮะ เหลือ 2 ก็คือ2คูณ2ได้ 4 นั่นเองฮะ ตรงนี้เป็นแอปเนาะ ใส่แอปไปด้วย ใส่แอปเข้าไปด้วย ก็จะเป็นแอป 4 เนาะ แอป 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 ดังนั้นข้อที่ 54 ก็จะตอบข้อกอไก่นั่นเองครับผม